Hollywood Game Night Thailand
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์เวลา 6:20 น.ทางช่อง 3 แห่งนี้นะครับ เกมต่อจากนี้ไปต้องตั้งใจกันนิดหนึ่งจำให้ดี
แป๊บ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 เป็นอะไรมองอะไร
มองอะไร
หิวหิวพูดหิวแล้ว
เมื่อกี้หันมองอะไร จะมองอย่างเดียวไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
ถ้าชอบเขาจริงอ่ะ
เพิ่งสังเกตว่าบาร์เทนเดอร์รายการนี้หล่อเว้ย
ไม่จะไปมองเขาอย่างเดียวไม่ได้
เดี๋ยวนี้รายการไม่มีตกรอบแล้วไปอยู่ที่บาร์แล้วเหรอ
ไม่มี แต
โอ้ยอยากต่กรอบ
ถ้าแบบใจหวิวไม่กล้าสู้เรียกมานั่งได้
ไม่อย่าเรียก ไม่ เรียกว่านั่งพี่ก็ต้องประมูลสู้โต๊ะอื่นน่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
รีบติดทำงานที่บาร์ตัวเองจริงๆเลย
ไม่ได้หรอกพี่มาเรียกเฉยๆได้
กระดิ่งต้องมาแล้วกระดิ่งต้องมาแล้วอันนี้ต้องใช้ความจำนะครับทีมของพวกคุณได้เล่นก่อนถูกไหมทีมนี้นะ
ก็ใช้ความจำใช่ไหม พี่ชื่ออะไรยังจำพี่ได้ใช่ไหม พี่ชื่ออะไร พี่คอมพี่คอม
จำของเรายังไม่พอต้องจำของเพื่อนด้วยแล้วจำทั้งหมดเลยแล้วก็มาซ้ำกันไปเรื่อยแล้วเพิ่มไปปริมาณไปเรื่อยๆเพราะนี่คือตอบมาเป็นตับ วิธีการเล่นนะก็คือว่าหัวหน้าทีม ตัวจะอยู่ตรงนู้น3คนจะยืนอยู่ตรงนี้เรียงยังไงก็ได้คำเนี่ยมันขึ้นมาตรงนี้เราไม่เห็นเขาจะใบ้ให้เราพูดแต่มันจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันพยัญชนะเดียวกันหมด
ครับ จ้ะ
ตอบของเราเสร็จสมมติว่าควายพอควายมาเสร็จคนนี้คิงคองเราก็ต้องพูดว่าควายคิงคอง
เอาท่าแรกเลย เอาท่าแรกเลย
ควายคิงคองโค อย่างเงี้ยแล้วก็ไล่ไปอีกแล้วก็โคกแล้วก็มานี่ ประมาณ 3-4 รอบอะที่เขาได้กันปกติอยู่แล้วนะ
เดี๋ยวพี่อย่ากดดันสิ
ไม่ปกติ 8-9 คำเนี่ยได้แน่ๆ ชัวร์เลยแต่เนี่ยผมว่า 15 17 แน่ๆ
สบายแต่ก่อนเล่นหยกเช็คนิดนึงได้ไหมเหมือนร้อนๆเหงื่อแตกนี่เหงื่อหรือเลือดบอกเลย
เติมด้วยแปะก๊วยไหมครับ
เหงื่อ
เหงื่อนะเหงื่อ
พวกคุณได้หมวดหมู่พยัญชนะขอไข่ครับ ขอไข่พร้อมไหม
พร้อม
เข้าประจำที่ครับเชิญ
ไปคนแรกเลยลูก
พร้อมนะครับ ขอไข่
ยัง
เริ่ม
หล่อๆเลยเมียเยอะในวรรณคดี
ก็คุณช้างคุณแผนคุณแผน
คุณแผนถูกต้อง
โจรจะเอาจะปล้นก็เลย
ขโมย
มาอีกอันหนึ่ง
ขอไข่ คู่
ขุนแผนคู่
ครับ อยู่ในวังจีนต้องตัด
คุณนาง ขุดขันที
ต้องตัดครับผม
ขุนแผนคู่ขันที
โอเคผมโคตรไวเลยอะ
ตูดแล้วเราเนี้ย
ขมิบขุนแผนขู่ขันทีขมิบ
ไก่ออกอะไรครับ
ไข่
ครับผม
ขุนแผนขู่ขันทีขมิบไข่
โอเคไม่ซ้ายไม่ซ้าย
ขวา
ครับผม
ขุนแผนขู่ขันทีขมิบไข่ขวา
ครับโจรเขาทำอะไรขอไข่
ข่มขืน
ไม่ใช่มาปล้นนั่นแหละ
ขโมย ขู่
ไม่ใช่แผน
ขุนแผนขู่ ขันทีขมิบไข่ขวา ขโมย
โอ้โห บุกมาประชิดแล้วเราต้องรีบจัดการเขาคือ
ข้าศึก
ครับ
ขุนแผนขู่ขันทีขมิบไข่ขวา ขโมย ข้าศึก
เก่งมากเก่งมากไป
เรากำลังอะไรขันกันอยู่
แข่งขัน
ครับ
แข่งหรือขัน
แข่ง
ขุนแผนขู่ขันทีขมิบไข่ขวาขโมยข้าศึกแข่ง
จานโสโปรกมากเราก็เลย
ขัด
ครับ
ขุนแผน ขู่ขันทีขมิบไข่ขวา ขโมย ข้าศึก แข่ง ขัด
ตรงนี้เลยจานโก้ตรงนี้เลยครับ
ขาอ่อน
ครับผม
ขุนแผนขู่ขันทีขมิบไข่ขวา
หมดเวลาโอเคโอเค เก่งเก่งแล้วสุดยอด
เดี๋ยวนะ
เหนือมาตรฐาน
คำมันเหมือนแยกย้ายกันเนาะแต่พอมารวมกันประโยคเร็วมากเลยนะ
อ่ะทวนที่
ขมิบขมิบ
พวกคุณได้ไปทั้งหมด10 คำ บอกแล้วว่าเหนือเป็นกำลังใจเร็ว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 
หวยหวยเอาเฉพาะอย่าถึงกับแรดลูก
ได้ไป10นะครับตอนนี้นำอยู่นะครับ29 คะแนน แล้วเดี๋ยวจะให้ดูว่า15 คำมาทำยังไงเพราะว่าพวกเขาท่องบทละครมายังไงเขาต้องจำได้หมดอยู่แล้ว
กดดัน
แล้วพวกเขาได้พยัญชนะจอจานอีกเข้าทางเลยจอจานหมดเลยง่ายง่าย
ไม่มีอะไรกดดันกว่านี้แล้ว
ไม่มีอะไรกดดันกว่านี้พร้อมไหมครับพร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับเชิญพี่กิมอยู่ตรงนั้นครับ พร้อมแล้วเริ่ม
ขโมยเรียกอย่างว่าโจร
ถูกต้อง
ทำงานเป็นอาชีพรับ
จ็อบ
ภาษาไทย รับจ้างอะไร
จ้างถูกต้องครับ
อะไรนะอะไรนะ
ดูลูกโจรจ้าง
โจรจ้างได้ไปโจรจ้างต่อไป
ยศเป็นยศตำรวจอ่ะ
จ่าโจรจ้างจ่า
ตำรวจทำท่าจับ
จับ
โจรจ้างจ่าจับ
โจรจ้างจ่าจับอันต่อไปแล้วไป
บิน เร็วๆอ่ะแบบ
ออกนอกอวกาศอ่ะ
โจรจ้างจ่าจับจรวด
เปาบุญจิ้นแล้วก็มี
จันเจ้า
จันเจ้าได้
โจรจ้าง จ่าจับจรวด จันเจ้า
โอ้ย จ้างจ่าจับ
ไม่รวย
จันเจ้าเลย
ไม่รวย
จน
โจรจ้างจ่าจับจรวดจันเจ้าจน
เร็ว
อย่างเงี้ย
จักรจี
จักรจี
โจรจ้างจ่าจับจรวดจันเจ้าจน จักรจี
จักรจีถูกต้องไปต่อ
ไม่ต้องมา
จูบ
ไม่ต้องมา
จูบ จุบ จูบจูบจูบโจรจ้าง จ่าจับจรวด จันเจ้า จนจักรจี จูบ
ได้แล้วได้แล้วอันต่อไป
ตำรวจ ตำรวจอะไร
โบกรถ
เป็นตำรวจแต่อยู่กลางถนนน่ะ
จร
รถชน
โอ้ยโอ้ย โจรจ้างจ่าจับจรวด
หมดเวลา โอเค เฮ้ยความจำเป็นเลิศดูสิ
ไม่เขาจำดี
ครับ
คนใบ้อะดิ
คนใบ้นึกอยู่เอาอะไรดีเนาะ take time take time นะครับทีมนี้ได้ไป10คำนะครับทีมนี้ได้ไป9โอเค จับที่ได้ครับตอนนี้ยังตามอยู่คะแนนยังตามอยู่ก็ตามอยู่ 1-2 คะแนนเท่านั้นเองนะครับผมช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมานะครับเรามาร้องเพลงกันดีกว่าครับเพลงเพราะไมค์เพี้ยน
เป็นไงล่ะครับตอบมาเป็นตับเจอเพื่อนร่วมทีมในวงการตลกตอบเป็นตับตอบโชะโชะโชะอย่างนี้ easy แน่นอนทีมคุณขิมกลับไปนอนก่อนได้เลยนะครับเกมที่ 4 เพลงเพราะไมค์เพี้ยนอันนี้แอบกังวลใจเล็กน้อยเพราะว่าเป็นเรื่องราวของการร้องเพลงซึ่งถ้าผมร้องเพลงได้ดีผมคงไม่ทำอาชีพพิธีกรนะครับแต่เรื่องนี้เสียงมันไม่เกี่ยวเพราะไมค์มันเพี้ยนอยู่แล้วเรามั่นใจเรื่องของเนื้อเพลงเฮ้ยผมว่าเกมนี้มีสิทธิ์อยู่เหมือนกันนะ
นี่คือช่วงเพลงเพราะไมค์เพี้ยนเพราะฉะนั้น
ไมโครโฟนก็จะไม่เหมือนเดิม
เอาใครขึ้นมาร้องคนแรก
เหมือนเธอนั้นพูดกับฉันแต่ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่ฉันกำลังหมด
แทงทะลุข้างหลังถึงหัวใจ
ชายคนนั้นทะลุถึงหัวใจได้
ปล่อยความเหงาเป็นเท่าทิ้งใจแล้วไม่สบายไม่สองคนไม่ใช่แต่ของคนไม่ใช่แต่คนเดินเลยเป็นผู้วิเศษ
ไม่ใช่ผู้วิเศษ
เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ
โอเค
สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาข้ามได้ไหมข้ามได้ไหม อดทนเก็บความในใจ แล้วเรียนรู้
พรุ่งนี้ไม่สายมา